แมทเผยอยากมีลูกนิยามรักสำหรับแมทเปลี่ยนไป เผยคำตอบแมทเรื่องทายาทแม้คนรักมีบุตรติด แมทภีรนีย์ว่าไงหลังคนเชียร์สงกรานต์เตชะณรงค์ถ้ามีบุตรอีกคนอยากให้ได้เป็นผู้ชายหากย้อนกลับไป ฉลองวันเกิดกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งครอบครัวสำหรับครอบครัวเตชะรงค์ ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณพ่อไพวงษ์ เตชะณรงค์ที่ทางด้านของแอฟ ทักษอร ได้มีการพาน้องปีใหม่เข้ามาอวยพรวันเกิดให้กับคุณปู่ ตามด้วยทางด้านของสงกรานต์และแมทรวมถึงภูผาและมิ้นท์ชาลิดา ที่มีการเข้าอวยพรคุณพ่ออีกรอบนึงในใต้โพสต์ของสงกรานต์ก็ได้มีชาวเน็ตและแฟนคลับเข้าไปร่วมอวยพรวันเกิดให้กับทางคุณพ่อไพวงษ์จำนวนมากด้วยเหมือนกัน โดยก็ได้มีการบอกว่าเห็นรูปภาพแล้วรู้สึกอบอุ่นที่ทางด้านของสงกรานต์มีการพาแมทเข้ามาร่วมเฟรมถ่ายรูปด้วย โดยก็มีทางด้านของชาวเน็ตคนหนึ่งที่ได้เข้ามาเชียร์ลุ้นให้ทางด้านของสงกรานต์มีบุตรอีกหนึ่งคน ครั้งนี้อยากให้ได้เป็นผู้ชาย เพราะจะได้ออกมาลุยๆเหมือนคุณพ่อ งานนี้ก็คงต้องมารอลุ้นข่าวกัน แล้วว่าทั้งสองคนจะออกประกาศข่าวดีหรือไม่ เพราะในช่วงนี้ก็มีคนในวงการบันเทิงหลายคนที่ก็ออกมาสละโสดประกาศแต่งงานกันอยู่หลายคู่ อีกทั้งแม้ไม่แต่งงานแมทนิยามรักวัย สามสิบ ทำให้ดีที่สุด อยากมีครอบครัวอยากมีบุตร แมทเปิดใจผ่านถึงเรื่องราวในชีวิตต่างๆ รวมไปถึงเรื่องราวความรักในวัย สามสิบ ปี ที่ถูกจับตามองมาโดยตลอด ซึ่งสาวแมทยอมรับว่าจะทำให้ดีที่สุด ยอมรับอยากมีครอบครัวอยากมีบุตรนิยามรักสำหรับแมทภีรนีย์เปลี่ยนไป จากสมัยก่อน ไหมเปลี่ยนอยู่เหมือนกันค่ะ จริงๆแล้วแมทไม่ได้มีนิยามจะต้องอะไรอย่างไร แต่เหมือนมีนิยามความรักกับตัวเองที่เปลี่ยนไป เรารู้สึกว่าเราต้องรักตัวเองมากขึ้นหน่อย เพราะปัจจุบันเราไม่ค่อยรักตัวเองหรอ ไม่ใช่ไม่รักตัวเอง แต่เราจะเป็นคนที่เกรงใจ แล้วเราจะทำเพื่อคนอื่นเยอะ แต่ว่าเป็นความรักกับทุกแบบเลยค่ะ หมายถึงกับเพื่อนร่วมงาน พ่อแม่ แฟน หรือญาติพี่น้อง